ผู้รับเหมารายใหญ่มาอีกแล้ว
ครับพี่น้องสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Naihoi-Sunjon Channel ครับ มื้อนี้สิบห้ามิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง Naihoi-Sunjon มาที่บ้านสำโรงตาเจนครับตำบลสำโรงตาเจนอำเภอขุขันธ์ครับพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวครับพี่น้องราคาเกษตรกรราคาจับใบได้พี่น้องมีทั้งหมดมื้อนี้ สามแม่ท้องครับพี่น้องท้องไก่คอดก็มีเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีอ่างัวสาวน้อยอีกสามแม่รวมไปถึงโคมแม่ลูกครับนี่ลูกโตสวยๆงามๆครับเหมือนเดิมครับก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi-Sunjon ทำงานต่อไปครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดของงัวคอกนี้กันครับครับคุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าคุณพี่แนะนำตัวนำแน่
ผมชื่อสราวุธพิลาวงศ์
ครับผม
ชื่อเฟซผมก็ตามนั้นเลยครับผม
อ่าโอเคพิกัดบ้านสำโรงตาเจนเนาะพี่เนาะ
พิกัดบ้านสำโรงตะเจนตำบลสำโรงตะเจนอำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษครับ
อ่ามื้อนี้มีงัวมาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องเนาะคุณพี่เนาะเหมือนเดิม
แม่นครับผมเหมือนเดิม
มาพร้อมบรรยากาศพี่น้องพุ่นผู้รับเหมาสิมาแล้วครับครึมผ้าครึมฝนมาแล้วอ่ามื้อนี้มีหลายโตเนาะคุณพี่เนาะหลายไส้หลายราคา
ครับผม
ราคาก็พอฟังคือเก่าเนาะคุณพี่เนาะ
ครับผม
อ่าตัวแรกเริ่มตัวใดดีคุณพี่ อ้าวไปเบิ่งแม่ท้องไก่คอดเด้อพี่น้องเด้อ อ่าตัวนี้เป็นงัวชาโลเล่เด้อพี่น้องเด้อไก่คอดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผมเป็นงัวที่ว่า สาวใหญ่ๆเลยพี่น้องขาใหญ่ๆนมลงแล้วพี่น้องพุ่น อ่านี่ตัวนี้สมพอใดไว้คุณพี่ อ่าผสมจิมมี่พี่น้องโป้งเดียวจอดใบหลอดครบครับ นี่ครับผม อ่ากำหนดคลอดได้พี่น้องเด้อสิบเจ็ดกรกฎาคมครับพี่น้องอ่ากับประมาณอีกหนึ่งเดือนเนาะหนึ่งเดือนกับอีกสองมือพี่น้องอ่าอีกหนึ่งเดือนสองวันได้กินน้องครับพี่น้องกำหนดคลอดเพิ่นความสูงเท่าไหร่คุณพี่
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับผม
อ่านี่ได้ลูกจักโตแล้วแม่นี่
ลูกแรกครับผม
อ่าเป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อชาโลเล่ครับพี่น้องเป็นงัวถือว่าโครงสร้างใหญ่ลำตัวดีพี่น้องนี่ นี่หนาๆเลิกๆเลยครับตำหนิมีบ่คุณพี่
ผมมีตำหนิหยังครับผม
บ่มีเนาะ
ครับ
ท้องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ท้องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ รับประกันครับผม
<laughs> เอาพี่น้องนี่เบิ่งนมนมลงแล้วครับอีกเดือนหนึ่งครับพี่น้องแม่ท้องแปดเดือนครับพี่น้องสาวท้องแรกผสมเจ้าจิมมี่ไว้พี่น้องนี่ ผู้ใดเป็นสายชาโลเล่สายงัวเนื้อสายขุนพี่น้องนี่อ้าวนี่ใบหลอดครบด้วยครับเด้ออ่าแปดเดือนแล้วครับพี่น้องความสูงร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้อง อ่าตัวแรกนี่ห้องไปไลฟ์ไปได้คุณพี่
เปิดไว้หาสิบสามครับ
อ่าพี่น้องหาหมื่นกับสามพันบาทครับพี่น้องอ่านี่ซ้ำสึงว่าสองตัวได้พี่น้องนี่เอาไปรุ่นว่าว่าสิเป็นตัวแม่หรือตัวผู้เท่านั้นครับ
ต่อรองกันได้ส่งฟรีอีกร้อยกิโลครับ
แต่ว่า อ่าพี่น้องส่งฟรีร้อยกิโลครับราคานี่ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับผม
ห้าหมื่นสามพันบาทพี่น้องตำนี้บ่มีโอ้หัวตัวนี้กระดูกกระเดี่ยวแข้งขาใหญ่พี่น้อง อ่านี่เบิ่งถ่ายดีครับเลี่ยมโตก็ดีครับสาวทองแรกเด้อพี่น้องเด้ออนาคตอีกไกลครับพี่น้องห้าหมื่นสามพันบาทเนาะพี่เนาะ
แม่นครับผม
อ่าพี่น้องไผไผมักชาโลเล่นี่พี่น้องหน้าสวยๆครับพี่น้องนี่ลำตัวดีเนื้อหนังดีครับพี่น้องห้าหมื่นสามพันบาทส่งฟรีร้อยกิโลครับพี่น้องมักโทรมาเดี๋ยวให้รายละเอียดการติดต่อครับอ่าตัวแรกครับแม่ทองห้าหมื่นสามพี่น้องโอ้ยสำสึงว่าสองตัวเอา นี่มาเบิ่งต่อไปเลยครับเป็นตัวใดนอคุณพี่
ตัวที่สองครับแม่ท้อง
แม่ทองคือกันเนาะ อ่านี่แม่ทองอีกแม่นึงครับพี่น้อง ตัวนี้ทองจักเดือนแล้วพี่
ท้องห้าเดือนครับ
ห้าเดือนเนาะมีใบมีหลอดเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าพี่น้องใส่วินเชสเตอร์ครับพี่น้องเก้าเก้าเก้าทำหนึ่งไว้เด้อ อ่านี่เดี๋ยวผมให้เบิ่งใบผสมก่อน อ่านี่พี่น้องผสมแปดมกราครับพี่น้อง กะเดือนนี้มิถุนากะหาเดือนน้อยๆครับพี่น้องอ่านี่ แม่นี่ได้ลูกจักโตแล้วพี่
ตัวตัวที่สองครับ
ตัวที่สองน้ำทองเนาะ
ครับผม
อันนี้ตัวทองหรือยัง
ตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
ประกันทองเนาะพี่เนาะ
ผม
อ่าพี่น้องเป็นงัวเครื่องปนเครื่องอมนะครับแต่ว่าซูมือนี่น้ำเสื้อนี่ถือว่า งัวนี่เป็นพัฒนาครับพี่น้องคุ้มสีคุ้มหยังอยู่แน่นอนครับพี่น้องอ่ะแม่แนวนี้ ผมเห็นใจลูกงามๆแดงๆมาหลายตัวแล้วครับความสูงเท่าไหร่คุณพี่ตัวนี้
ความสูงร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับผม
อ่านี่พี่น้องตำหนิมีบ่พี่
บ่มีตำหนิหยังครับ
บ่มีตำหนิเนาะประกันทองประกันตำหนิเนาะ
ครับผม
อ่าพี่น้องถ่ายร้อยยี่สิบห้าบวกได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับตัวสองน้ำทองครับนี่พี่น้อง ตำหนิบ่มีเด้ออ่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งตัวนี้เป็นงัวไทย กลางไทยใหญ่เฮานี่แหละครับพี่น้องนี่
แม่นครับ
สูงร้อยยี่สิบห้าบวกอ่างัวแนวนี้เป็นงัวสายพัฒนาครับพี่น้องอ่ะตำหนิบ่มีครับ เป็นไซวินเชสเตอร์ครับพี่น้องเก้าเก้าเก้าทับเก้าครับพี่น้องนี่ใบหลอดครบนี่ โตเพิ่นนี่ใบใหญ่ๆนี่พี่น้องนี่ อ่ะเอาไปรุ่นเอาพี่น้องทองแน่นอนเนาะพี่เนาะอ่าหัวทองแก่ขึ้นแม่นบ่
ท้องแน่นอนครับ แม่นครับผม
<laughs> อ้าวประกันทองประกันตำหนิให้แม่นี่ห้องไว้หลายปานใดพี่
เปิดไว้สามสิบห้าครับ
อ่าพี่น้องสามหมื่นกับห้าห้าพันบาทครับพี่น้องอ่ะส่งฟรีร้อยกิโลเนาะพี่เนาะ
แม่นครับต่อรองกันได้คือเก่า
อ่านี่พี่พี่น้องงัวทองเด้อทองในห้าเดือนแล้วราคาสามหมื่นห้า อ่ะเอาไปรุ่นถ้าออกลูกตัวแม่มาแดงๆนี่เอาบ่ขาดทุนแน่นอนครับสำหรับแม่นี่อ่าแม่ที่สองผ่านไปครับอ่าไปเบิ่งแม่ทองอีกแม่หนึ่งพี่น้อง นี่ เป็นร้อยนี่ครับพี่น้องร้อยร้อยประมาณร้อยเศร้าครับความสูงเพิ่น ตัวที่สามครับนี่ อ่านี่โบดครบเครื่องเด้อตัวนี้เด้ออ่ะตัวนี้ทองจักเดือนแล้วพี่
ตัวนี้สามเดือนครับผม
สามเดือนเนาะ
ท้องปีศาจแดงครับ
อ่ะคุณ อ่า ทองพีแซดหนึ่งสามศูนย์พี่น้องปีศาจแดงครับนี่ ผสมสิบห้ากุมภาพันธ์ครับพี่น้องได้สามเดือนพอดีครับ นี่เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วพี่
ตัวที่สองคือกันครับ
ตัวที่สองน้ำทองเนาะ
ครับผม
อ่าตัวนี้เครื่องดำโบดครบเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ ความสูง
ความสูงร้อยยี่สิบบวกครับ
ประมาณร้อยเศร้าเนาะร้อยยี่สิบบวกครับพี่น้องนี่
ครับผม ครับผม
หนังดีเนื้อดีครับพี่น้องอ้วนพี่น้องงัวแม่นี่ นี่โบดครบเครื่องครับตำหนิมีบ่พี่
ผมมีตำหนิยังครับผม
บ่มีตำหนิเนาะ
ครับผม
อ่านี่ประกันทอง
ประกันท้อง ประกันหลังการขายคันว่าเป็นอย่างผมเป็นคนมาขึ้นครับ
อ่า อ่าพี่น้องซื้องัวกับเพิ่นเพิ่นว่าประกันหลังการขายเด้อครับเด้อถ้างัวมีอาการ ผิดปกติหรือว่าเป็นหยังนี่เพิ่นไปแก้มาคืนครับพี่น้องนี่ก็คือว่าเฮาให้ความเชื่อเชื่อใจในการซื้อขายต่อกันเนาะคุณพี่เนาะ
ประกันให้เป็นระยะสิบวัน ครับผม
อ่าซื้อไปแล้วจะได้สบายใจครับพี่น้อง ว่าบ่ถิ่มบ่ปะเกษตรกรผู้ซื้อไปครับพี่น้องอ่าตัวนี้ห้องไว้หลายปานใดคุณพี่
ห้องไว้สามสิบสามครับ
อ่าพี่น้องสามหมื่นกับสามพันบาทเด้อท้องปีศาจแดงพี่น้องพี่แซดหนึ่งสามศูนย์ได้สามเดือนครับพี่น้องนี่ความสูงร้อยเศร้าเด้อพี่น้องเด้อร้อยเศร้าบวกตำหนิบ่มีเนาะอ่าตัวนี้เป็นโบดครบเครื่องเด้อพี่น้องเด้อนี่ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับตัวสองน้ำทองครับพี่น้องผู้ใดงัวหางัวร้อยสามหมื่นทองเพิ่นประกันทองให้นี่ของนี่เพิ่นมีให้สองตัวเด้อพี่น้องเด้ออ่าไกลๆผู้ใดอยู่บ่ไกลบ่ไกลอ่าบ้านสำโรงตาเจนคูขันเฮานี่ครับพี่น้องเขามาเบิ่งครับพี่น้องนี่เบิ่งถ่ายใหญ่ๆหนาๆเลยพี่น้องหลังแปรๆครับแม่นี่อ่ะเป็นตาให้ลูกงามครับอ่ะสามหมื่นเท่าไหร่กับคุณพี่
สามหมื่นสามพันบาทครับ
สามหมื่นสามพันบาทเนาะครับเนาะอ่ะตัวนี้เป็นตัวที่สามของของเพิ่นเด้อครับพี่น้องอ่ะงัวทองเพิ่นมีทั้งหมดสามตัวมีใบมีหลอดทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม แม่นครับผม
อ่ะใส่พอถือว่า เพื่อที่จะพัฒนาให้พี่น้องเกษตรกรเอาไปเลี้ยงต่อเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ครับปุ่นแม่เล่ใหญ่ๆครับพี่น้องอ่ะนี่ก็ทองอีกตัวหนึ่งครับอ่ะไปเบิ่งงัวสาวน้อย นี่พี่น้องราคาเบาๆครับพี่น้อง อ่ะตัวนี้เป็นตัวที่สี่ครับพี่น้องสำหรับมือนี้ตัวนี้อายุจักเดือนพี่
อายุแปดเดือนครับ
แปดเดือนเนาะ
ครับผม
อ่ะโบดครบเครื่องเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ตำหนิมีบ่คุณพี่
ผมมีตำหนิหยังครับผม
บ่มีตำหนิอหย่างเนาะอ่ะความสูงประมาณเท่าใดพี่
ครับ ร้อยสิบแปดถึงร้อยยี่สิบครับ
อ่าร้อยสิบแปดถึงร้อยยี่สิบเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสีแดงดีตัวนี้เอานี่ตัวนี้เป็นตัวที่สี่ที่พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับเครื่องดำโบดครบเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผม
ตำหนิบ่มีเพิ่นว่าอ้าวนี่ อายุแปดเดือนท้ายร้อยสิบแปดร้อยยี่สิบเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ห้องไว้หลายปานใดเนาะตัวนี้
ห้องไว้ยี่สิบห้าครับ
อ่าสองหมื่นกับห้าพันเด้อพี่น้องอ่าทุกตัวนี่คือส่งฟรีร้อยกิโลเนาะพี่เนาะ
แม่นครับผม
อ่าส่งฟรีร้อยกิโลทุกตัวเด้อครับเพชรมีรถจัดส่งให้ซื้องัว
ประกันตำหนิประกันหลังการขายสิบวัน
สิบมือเนาะประกันให้ก็คือให้พี่น้องเช็คงัวเอาไปแล้วก็คือบางเทื่อเพิ่นเป็นงัวต่อมาคืออีกเทื่อหนึงเนาะพี่เนาะอ่ะเพิ่นก็เลยให้ประกันสิบมือครับพี่น้องอ่ะให้พี่น้องเช็คงัวเด้อครับแต่เอางัวไปจากเพิ่นครับตัวนี้
ครับผม ครับผมครับครับ
สองหมื่นห้าพัน บาทพี่น้องส่งฟรีร้อยกิโลครับความสูงร้อยสิบแปด ร้อยยี่สิบอายุแปดเดือนเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
<coughs> อ่านี่โบดครบเครื่องอ่าบ้าเบิ่งหนา <coughs> ตัวที่ครับพี่น้องอ่ะเบิ่งหนางัวแน่หนาสวยครับพี่น้องอ่ะเบิ่งนี่แผ่นหลังเพิ่นตัวนี้ถือว่าแดงดีครับพี่น้องอ่ะนี่ ตื่นเนี่ยจักหน่อยแต่ว่าหนังหนาข้อกระหลายครับตัวนี้อ่ะยืนข้างๆกันนี่ตัวที่ห้าครับพี่น้อง
ตื่นในจังหน่อยครับ
นี่ครับอายุจักเดือนพี่ตัวนี้
สาวหน่อยหกเดือนกว่าครับ
หกเดือนกว่าเนาะอ่ะสูงประมาณเท่าไหร่เนาะ
ครับผม สูงร้อยสิบห้าบวกครับ
อ่าร้อยสิบห้าบวกนี่พี่น้องเป็นจังไดล่ะนี่
ครับผม
สิขึ้นโพดแล้วบาทนี่เอา
อยากอยากเดินได้ยังน้อยยังบ่หูเสือกครับ
อยากดื้อในจังหน่อยครับยังบ่ทันหูเสือกเด้อวันหนึงนี่พี่น้องนี่ตำหนิมีบ่พี่ตัวนี้
แมน บ่มีหยังครับผม
บ่มีหยังเนาะอ่ะผมพาเบิ่งรอบๆพี่น้องเบิ่งท้ายเบิ่งเครื่องเพิ่นแหน่จักหน่อยอ่ะนี่เป็นงัวเครื่องปนเด้อตัวนี้เด้อสาวหน่อยตัวนี้หกเดือนความสูงร้อยสิบห้าครับพี่น้องอ่ะ
ครับ
นี่นี่สู้ข้อนี้ละโอ้ยสิพาใหญ่บ้านนี่
เขากล้องจักหน่อยนะลูกเขากล้องจักหน่อยนะ
อ่านี่ครับผม นี่นี่นี่ สาวหน่อยเขินกล้องครับพี่น้องเอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยเพิ่นกันเลยก็ได้พี่เดี๋ยวเพิ่นสิอันนี้นะจักหน่อย นี่เบิ่งท้ายพี่น้องอ้าวกกหางใหญ่เด้อเครื่องปนเครื่องอมเด้อพี่น้องเด้อแจ้งให้พี่น้องเพื่อความสบายใจครับนี่อ้าวเป็นยังไงล่ะยืนงามแล้ว อ่านี่ตัวนี้ห้องไว้หลายปานใดพี่
หมื่นเก้าพันบาทครับ
อ่าหนึ่งหมื่นกับเก้าพันครับพี่น้องนี่ ตัวที่ห้าครับพี่น้องสำหรับมือนี้นี่ตำนี้บ่มีส่งฟรีร้อยกิโลโทรมาหาเพิ่นคุยง่ายครับพี่น้องสำหรับพี่สลาวุธครับพี่น้องหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องอ้าวบอกไปบอกมาก็เริ่มขึ้นมาแล้วพี่น้อง <laughs> เอานี่ตัวนี้หมื่นเก้าเนาะครับเนาะหกเดือนความสูงร้อยสิบห้าประกันตำหนิส่งฟรีร้อยกิโลครับพี่น้อง
ครับผม ครับ ครับ
อ่าให้พี่น้องเบิ่งครับราคาเบาๆครับพี่น้องเบาๆมื้อนี้อ้าวไปเบิ่งตัวที่หกครับพี่น้องพูน ไผมักงัวหางัวสีบักตาลเพิ่นว่า นี่ตัวที่หกพี่น้องจักเดือนพี่ตัวนี้
ว่าตัวนี้หกเดือนกว่ากันครับ
หกเดือนกว่าเนาะ
ครับผม
อ่านี่ หัวโลนเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
บามันลูกผสมหัวหลวนธรรมชาติครับ
นี่ ลูกผสมหัวโลนธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สีบักตาลครับแม่งัวน้อยตัวนี้เนี่ยเอาไปเลี้ยงเราสมนี่ลูกออกมานี่ประกันแดงเพิ่นว่า สีแนวนี่ สีบักตาลจักเดือนกว่าพี่
หกเดือนกว่าครับสี่เก้าเจ็ดเดือนแล้วครับ
หกเดือนกว่าเนาะสูงเท่าใดเนาะ
สูงร้อยสิบบวกครับ
อ่าร้อยสิบบวกครับโบดครบเครื่องครับ นี่ไปหลี่เสากับเป็นบาทนี่
เป็นย่านกล้องครับเตือนกล้องได้ยังไง
<laughs> ย่านกล้องเอาบัดนี้นี่ตำหนิบ่มีเนาะพี่เนาะ
บ่มีตำหนิยังครับ
ตำหนิบ่มีนี่โบดลึกโบดจัดนี่โบดแท้ๆแล้วพี่น้องนี่เอา
ครับผม ครับผม
นี่ผู้ใดแนมหางัวน้อยนี่ หกเดือนครับความสูงร้อยสิบบวกพี่น้องนี่โลดธรรมชาติเนาะพี่เนาะ
แม่นครับผม
อ่าตัวนี้เลือกดีเด้อพี่น้องเด้อเลือกดีเลือกดี
หนาเล็กเครื่องดำได้เบิดสุอย่างครับ
เลือก เครื่องกะ ดำดีแล้วก็หนังข้อก็ถือว่าหลายครับพี่น้องนี่ รี่พร้อมพี่น้องเอา อ้าวนี่โผล่หน้ามาแล้ว นี่ครับผมโตที่หกนี่ห้องไว้หลายปานใดพี่
หมื่นเก้าพันหาครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับพี่น้องเอานี่ราคาเบาๆครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งห้องมานี่ยังบ่ถึงห้าหมื่นพอโตอยู่พี่น้องเอานี่ งัวท้องแปดเก้าเดือนก็ยังสี่หมื่นกว่าอยู่เนาะ
ครับ
เอานี่พี่น้องนี่นี่นี่ผู้ใดสนใจครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยประกันตำหนิเนาะพี่เนาะ
ประกันตำนี้ครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลครับ
ส่งฟรีร้อยกิโล
ตัวที่หกครับ
ครับผม
อ่าเบิ่งงัวท้องเบิ่งสาวหน่อยไปแล้วเฮาไปเบิ่งงัวโคมพี่น้องเพิ่นมีโคมโคมลูกตัวเลิกๆตัวดีๆครับพี่น้อง นี่ลูกชายเพิ่น นี่ ลูกจักเดือนครับนี่
สามเดือนกว่าครับ
นี่ ลูกสามเดือนกว่าครับพี่น้องเป็นลูกของอ่าพ่อใดครับนี่
เพิ่นมาผสมตัวอยู่ในบ้านมาสั่นครับ
อ๋อผสมตัวน้ำบานโอ้พี่น้องงัวสมตัวแต่ว่าใจลูกงามแม่งพี่น้อง
ครับผม
อ่ะแต่ว่าเก็บสีบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเอานี่แต่ว่าเนื้อหนังเลือดดีครับพี่น้องลูกเพิ่นสามเดือนครับพี่น้องอ่ะแม่สูงเท่าไหร่ครับพี่
สูงร้อยสี่สิบสองบวกครับ
อ่าร้อยสี่สิบสองบวกแม่เลือกดีเด้อพี่น้องเด้อเลือกดีนะน้ำไตน้ำล่างงามครับ อ่าแม่กับลูกมีตำหนิบ่พี่
บ่มีตำหนิหยังครับผม
อ่าว่ามีตำหนิเนาะทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องเอานี่
รับประกันตำหนิให้ทุกอย่างครับ
แม่กินหญ้าเก่งครับประกันดูดนมอยู่เนาะ
แม่นครับผม
เอาดูดนม พี่น้องไอ้งัวนี่ขนาดสมโตมากพี่น้องแต่ว่าการจ่ายลูกถือว่าโบดเด้อพี่น้องเด้อโบดดี แต่ว่าอาจจะเป็นน้ำพอหรือว่าแม่ครับเก็บสีบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเป็นงัวสมโตมา อ่ะถ้ามากนี่แม่นี่น่าจะถ้าใส่พอมีใบมีหลอดพอดังๆนี่คือสิจ่ายลูกงามเนาะพี่เนาะตัวนี้
ครับผม
นี่เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ลูกตัวที่สามนี่ครับ
อ่าลูกตัวที่สามยืนอยู่นี่เนาะ
แม่นครับผม
อ่านี่พี่น้อง
แต่แม่เพิ่นยังสดอยู่ด้วยครับ
แม่ยังสดอยู่ครับนี่ขนาดลูกสามเด้อพี่น้องเด้อ
ไปพัฒนาต่อได้อีกหลาย
นี่ถือว่าหนาเลิกครับแม่
ครับ
นี่ลูกไส้ก็ผลงานใจลูกถือว่าใจลูกงามใจลูกดีพี่น้อง นี่แม่สูงร้อยสี่สิบสองลูกไส้อายุสามเดือนเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
อ่ะคมนี่ถือว่าสวยครับพี่น้อง อ่านี่แม่นี่เอาไปเติมไป อ่าเลี้ยงขุนให้มันอ้วนๆแล้วก็ผสมนี่พี่น้องเป็นตาใจลูกงามครับเพราะว่าลูกไส้เพิ่นตัวนี้นี่ ถือว่าผลงานชัดเจนครับพี่น้องนี่ ให้ลูกสวยงาม อ่าคมนี่ห้องไว้หลายปานใดพี่
ห้องไว้หาสิบเจ็ดครับผม
ห้าหมื่นกับเจ็ดพันเนาะพี่น้องเนาะเนาะคุณพี่เนาะ
ครับผม ครับ
อ่าพี่น้องเบิ่งเอาพี่หน้าเอาเด้อห้าหมื่นเจ็ดพันครับโคมแม่ลูกลูกตัวเถิกครับแม่นี่ขึ้นหรือยังครับพี่
แม่ขึ้นเที่ยนึงเลยครับแต่ว่าบ่ได้ผสมครับ
ขึ้น อ่าขึ้นไปรอบนึงแล้วเนาะยังบ่ได้สมเนาะ
ครับ
อ่าแม่นี่เครื่องดำบ่พี่นี่เดี๋ยวผมเบิ่งถ่ายหน่อยจักหน่อย
ดำอยู่ครับ
อ่านี่พี่น้องเบิ่งเครื่องครับ
อยากออกดำเนี่ย
อ่าเก้าสิบห้าเอา
เออเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องสิมีปลายแดงน้อยเดียว
แม่นครับ
น้อยเดียวครับพี่น้องเอานี่นี่แม่เพิ่น นี่ เปิดไว้ห้าหมื่นกับเจ็ดพันบาทเนาะพี่เนาะ
ครับผม
อ่าต่อรองได้ส่งฟรีคือเก่า
ต่อรองได้ส่งฟรีร้อยโลคือเก่าครับ
อ่านี่พี่น้องแม่นี่ถือว่าเป็นเป็นเป็นงัวเลิกโค้งใหญ่เด้อพี่น้องแต่ว่าตอนนี้คือให้ให้นมลูกอยู่ นี่ นี่ครับพี่น้องเอาว่าไปว่ามาฝนเป็นตะลุมาเด้อพี่น้องเด้อเอานี่คมนี่ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะคุณพี่เนาะ
แม่นครับผม
ต่อรองคุยราคากันได้คือเก่าครับพี่น้องคอกเพิ่น
แม่น
อ่ะนี่เดี๋ยวผมพาเบิ่งงัวโคมนี่รอบๆนี่ ผมว่าเพิ่นใจลูกงามนะพี่น้องนะแต่ว่าอยากเก็บสีบ่อยู่แต่บ่บ่ฮู้ว่าเป็นกับพ่อหรือแม่เด้อพี่น้องเอานี่ถ้าใส่พอร้อยเลือดร้อยตัวดีๆเนาะ
ครับผม
น่าจะส่งส่งลูกได้งามครับ
แม่นครับ
อ่าคุณพี่ขอรายละเอียดการติดต่อของคุณพี่ไว้แน่เพื่อพี่น้องสนใจอยากได้
คันพี่น้องอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงก็อยู่ใกล้คูขันก็แล่นเข้ามาเบิ่งได้เด้อครับเด้อ
อ่าครับผม
แล่นเข้ามาเบิ่งมาส้มมากินกาแฟนำกันก็ได้
อ่าพี่กัดแน่พี่
พิกัดบ้านสำโรงตะเจนตำบลสำโรงตะเจนอำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษครับ
อ่าครับผม
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า
ครับผม
หนึ่ง ศูนย์ สาม
ครับผม
หนึ่ง สี่ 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 ครับผม
อ่าครับผมแล้วก็มีรายละเอียดการติดต่อทาง Facebook อีกเทื่อนึงเนาะเดี๋ยวผมจะแปะให้อีกเทื่อนึงครับ
แม่นครับผม ครับผม
ก็ซื้อเฟซก็อ่าสราวุธเนาะ
สราวุธพิลาวงศ์คือเอาครับ
อ่าครับผม
ชื่อจริงนามสกุลจริงผมเลย
ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งราคาเบาๆพี่น้องงัวท้องก็เบางัวน้อยก็เบาครับพี่น้องอ่านี่ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งได้ครับตามพิกัดที่เพิ่นแจ้งครับเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดการติดต่อของพี่สราวุธเพิ่นอีกเทื่อนึงครับพี่น้องอ่าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่ชายครับที่ให้มาเล่นนำคือเก่าครับพี่น้อง
ครับผม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าผู้ใดมักเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ไกลบ่ไกลนี่แหละครับอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเฮานี่แหละครับ
เชิญครับมาใกล้ๆกับมาแวะกินกาแฟกินหยังกันได้กินน้ำเย็นกันได้ครับผม
อ่า ครับผมมาคุยกันตามภาษาคนมักงัวเนาะพี่เนาะ
ครับผมครับ
อ่านี่พี่น้องอ่ะผู้ใดมักก็เข้ามาเบิ่งครับสำหรับมื้อนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามได้รับชมพี่น้องอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ